ปรากฏกลับออกมาปุ๊บเอ้ยหลานกับลูกเหมือนมีอาการป่วยไอด้วย เลยพาไปตรวจ 22 พฤษภาคม ปรากฏน้องทั้งคู่ ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ วันนี้ก็เลยมีการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสวมชุด PPE ด้วยนะครับ มารับตัวน้องเพื่อไปทำการรักษาต่อ ณ ตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี น้องเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วนะครับ แต่ที่แน่ๆ น้องโดดเดี่ยว เพราะคุณพ่อคุณแม่คนรอบตัวไม่สามารถไปดูแลน้องอย่างใกล้ชิดในตอนที่ป่วยได้
ค่ะอืม
ยังไงฝาก
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นแล้วน่าเศร้าใจจริงๆ ไม่น่าเกิดขึ้นกับเด็กเลยนะครับ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานของท่าน ท่านจะทำยังไง นะครับ ช่วยกันป้องกัน ช่วยกันฉีดวัคซีน ช่วยกันไปโรงพยาบาลฉีดวัคซีน ช่วยกันป้องกันนะครับ ถ้าวัคซีนอะไรมันไม่ทันก็ล็อกดาวน์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ได้โปรดเห็นใจนะครับ อย่าได้ทำอย่างนี้อีกเลยนะครับ ถ้าวัคซีนไม่ทันจริงๆก็ล็อกดาวน์ไว้ก่อน เห็นเด็กติดโควิดแล้วมันปวดใจเหลือเกินนะครับ น่าเศร้าใจนะครับ เด็ก3 ขวบ และน้องอีก โอ้ เห็นแล้วมันเป็นหน้า อะไรที่มันไม่น่าที่ควรจะเป็น นะครับ ช่วยเหลือกันเถอะครับ โอ้ย ตายแล้วกู